你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนบทที่ 5 ไปใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราต้องเรียนบทที่ 6 แต่ว่าก่อนที่ขึ้นบทที่ 6 เรามาทบทวนคำศัพท์บทที่ 5 ก่อนนะคะเด็กๆ ทบทวนคำศัพท์บทที่ 5 ก่อนนะคะ ใครจำได้บทที่ 5 เรียนอะไรคะ เรียนเรื่องสีใช่ไหม งั้นตอนนี้เรามาทบทวนเรื่องสีนะคะ อ่านตามเราชื่อค่ะ红色红色红色白色白色白色黑色黑色黑色蓝色蓝色蓝色绿色绿色绿色黄色黄色黄色喜欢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 คือชอบใช่ไหมคะโอเค บทที่ 5 คำศัพท์ทบทวนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาขึ้นบทที่ 6 นะคะ บทที่ 6我喜欢红色เนื้อหาคือฉันชอบสีแดง我喜欢红色学一学ตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 42 ถึง 43 นะคะ เปิดหน้าที่ 42 ก่อนนะคะ เรามาเรียนพร้อมๆกันนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 42 43 นะคะ โอเค อ่านตามเหล่าชื่อค่ะ อันนี้คือหน้าที่ 42 นะ อ่านตามเหล่าชื่อ我喜欢红色我喜欢红色我喜欢红色แปลว่าฉันชอบสีแดงใช่ไหมคะเด็กๆดูทั้งหมดเขาอ่ะเป็นสีแดงเลยใช่ไหมดูสีแดงสีแดงสีแดงชุดก็สีแดงเขาถือไว้ก็สีแดงโปอันนี้ก็คือสีแดงใช่ไหมโอเคอ่านตามเราชื่อ我喜欢红色我喜欢红色แปลว่าฉันชอบสีแดงเก่งมากเลย ตอนนี้เด็กๆเปิดหน้าที่ 43 นะคะ 43 อ่านตามเราชื่อค่ะ白色。
白色白色白色สีอะไร เด็กๆสีอะไร สีขาวใช่ไหมสีขาวดูเขาใส่ชุดสีขาว งั้นเราเปลี่ยนเป็นประโยคนะคะ ฉันชอบสีขาวนะคะ อ่านตาม老师我喜欢白色我喜欢白色เก่งมาก งั้นเรามาดูเด็กคนนี้ อ่านตาม老师黑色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 สีอะไรเด็กๆดูเขาใส่ชุดสีดำใช่ไหม黑色ก็คือสีดำงั้นเปลี่ยนเป็นฉันชอบสีดำอ่านตาม老师นะ我喜欢黑色我喜欢黑色真棒เก่งมาก ต่อมานะคะเด็กๆตัวนี้อ่านตาม老师蓝色蓝色蓝色สีอะไรเด็กๆ蓝色สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าสีฟ้า งั้นเปลี่ยนเป็นประโยคฉันชอบสีฟ้า อ่านตาม老师นะ我喜欢蓝色我喜欢蓝色我喜欢蓝色เก่งมาก真棒ต่อมานะคะ เด็กๆลองมาดูรูปนี้ อ่านตาม老师นะ黄色黄色黄色สีอะไรสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองงั้นเปลี่ยนว่าฉันชอบสีเหลืองอ่านตาม老师我喜欢黄色我喜欢黄色我喜欢黄色真棒เก่งมาก ต่อมาเรามาดูรูปนี้นะคะ绿色สีอะไรคะเด็กๆ绿色สีเขียว อ่านตาม老师绿色绿色งั้นฉันชอบสีเขียว อ่านตาม老师นะ我喜欢绿色我喜欢绿色真棒เก่งมาก ทั้งหมดอ่านตาม老师รอบนึงนะคะห้ารูปภาพนี้ห้ารูปภาพนี้อ่านตาม老师อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ白色白色黑色黑色黄蓝色蓝色黄色黄色绿色绿色真棒ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ หนังสือหน้าที่ 44 ค่ะเด็กๆหนังสือหน้าที่ 44 โอเค อ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师。
这是蓝色。这是蓝色。蓝蓝蓝蓝蓝蓝。我喜欢蓝色。我喜欢蓝色。蓝蓝蓝蓝蓝蓝แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆเข้าใจไหมเรามาแปลพร้อมๆกันนะคะนี่คือสีฟ้า นี่คือสีฟ้า สีฟ้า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  ฉันชอบสีฟ้า ฉันชอบสีฟ้า สีฟ้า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  <laughs> เข้าใจยัง อันนี้สามารถเปลี่ยนไปว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีดำนะคะเราลองเปลี่ยนอันนึงนะสีแดงนะสีแดงอ่านตามเรา是这是红色这是红色红红红红红红我喜欢红色我喜欢红色红红红红红红เข้าใจยังไม่ยากใช่ไหมคะ真棒ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะฝึกพร้อมๆกันนะคะหนังสือหน้าที่45เรามาทำหนังสือหน้าที่45นะคะ หนังสือหน้าที่45คือฉันชอบอะไรแบบนี้รูปที่หนึ่งสีอะไรคะเด็กๆรูปที่หนึ่งสีเหลืองใช่ไหมงั้นก็ต้องเป็นอะไร我喜欢เหลืองคืออะไรเหลือง黄色黄色อ่านตาม老师我喜欢黄色我喜欢黄色โอเคต่อมารูปที่สองคือสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าคืออะไร蓝色งั้น他喜欢蓝色他喜欢蓝色他喜欢蓝色เก่งมากต่อมารูปที่สามคืออะไรสีเขียวใช่ไหม我喜欢绿色ใช่ไหม绿色我喜欢绿色我喜欢绿色ต่อมารูปนี้คือสีอะไร สีดำใช่ไหม สีดำถ้า喜欢สีดำคืออะไรเด็กๆ黑色黑色他喜欢黑色ต่อมารูปสุดท้ายคืออะไรคะเด็กๆ สีแดง แต่ว่าคนนี้คือคุณครูใช่ไหมคือ老师งั้นก็ต้องเป็น老师喜欢红色红色ใช่ไหมคะ老师喜欢红色真棒เก่งมากโอเคทั้งหมดอ่านตามเราชื่อรอบนึงนะคะอ่านตามเราชื่อรอบนึงเด็กๆเขียนเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วอ่านตาม老师นะ我喜欢黄色他喜欢蓝色我喜欢绿色他喜欢黑色老师喜欢红色真棒เก่งมากทำเสร็จแล้วนะคะงั้นเรามาดูตัวอักษรจีนนะคะเด็กๆตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่46ค่ะ46เรามาฝึกเขียนอักษรจีนนะคะเด็กๆเรามาดูอันนี้รูปที่หนึ่งคือไฟใช่ไหมคะรูปภาพที่หนึ่งคือไฟไฟภาษาจีนอ่านว่าหัวหัวหัวคือไฟนะคะหัวเรามาเขียนพร้อมๆกันไฟเราเอาหงเสื้อดีกว่าไหมหงเสื้อเนาะหงเสื้อหงเสื้อหงเสื้อของเรา是ใหญ่เกินไปหงเสื้อเด็กๆมาเขียนพร้อมๆกันเลยนะคะหัวหัวมาเขียนพร้อมๆกันนะหัวหัวหัวคือไฟหัวหัวหัวโอเคหัวเขียนเสร็จแล้วคำที่สองคือฟู่ฟู่คือปิดตาปิดตาปิดตานะคะฟู่เรามาเขียนพร้อมๆกันฟู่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  ฟู่ ฟู่คือปิดตานะคะ เด็กๆ เขียนสวยๆนะคะ เขียนสวยๆ แล้วก็เขียนเสร็จแล้วค่อยถ่ายรูปให้老师ดูนะคะ ดูว่าเด็กๆเขียนเป็นไงบ้าง เพราะว่า老师ใช้เมาส์อาจจะไม่ค่อยตรง แต่ว่าเด็กๆใช้ปากกาใช้ดินสอต้องเขียนสวยๆนะ ฟู่ โอเค อันนี้คือสองคำ วันนี้老师สอนสองคำตัวอักษรจีนนะคะ เขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปให้老师ดูนะคะ การบ้านค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 เด็กๆ หน้าที่ 36 เหมือนกัน คัดตัวจีนสองคำนี้เมื่อกี้เขียนไป แล้วก็ส่งให้老师ดูนะคะ การบ้านทำเสร็จแล้วเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายให้老师นะ โอเค เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ เด็กๆ 再见。